สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่เป็นแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ The Chariot นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Three of Pentacles Five of Pentacles Two of Wands Seven of Pentacles The Fool แล้วก็ Queen of Cups Seven of Cups ราชาถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายได้ Four of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้ Ten of Wands เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่า ในเรื่องของโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมี ผลเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกโชคลาภได้ไพ่สิบถ้วยเลย Judgment นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายโอ้วงล้อแห่งโชคลาภมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูเนาะเรามาดูกันไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ Three of Pentacles Three of Pentacles นี่นะครับแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่ตัวคุณเองอาจจะติดต่อสื่อสารกับในเรื่องของวงสังคมมากขึ้นมีการที่ได้รับโอกาสดีๆนะครับสิ่งใหม่ๆให้เข้ากับในเรื่องของสถานการณ์ที่เรากำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอีกเหมือนกันเนาะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมีณเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณเองสามเหรียญเนี่ยนะครับจริงๆเป็นไพ่ของการเงินแต่ถ้าขึ้นเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าคุณจะมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณเองเพราะว่าอยู่เฉยๆก็มีคนมาให้ความแบบสนใจหรืออาจจะมีคนมาให้งานนะครับมาให้เงินกับตัวคุณได้อะไรแบบนี้เป็นต้น คือจริงๆไม่ได้แปลว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าคุณก็ทำหน้าที่ของตัวเราเองนี่แหละไปแต่จะมีคนมาเห็นมาว่าจ้างเรามา ให้ความสำคัญกับเราแบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวมีคนมาชักจูงให้คุณไปทำธุรกิจร่วมกันไปทำอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะเขาเห็นศักยภาพของตัวคุณเองที่อาจจะดูแบบมีในเรื่องของ power energy หลายๆอย่างแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าคุณขยันอดทนแบบอยากจะร่วมงานกับคุณอยากจะมาเป็น partner กับคุณอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะไพ่สามเหรียญมันถึงไพ่โอกาสเนาะอืม ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองจะได้รับในผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงสถานการณ์การงานของตัวคุณเองได้ไพ่สองไม้ สองไม้เนี่ยอาจจะเป็นการทำงานที่ตัวคุณเองอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการงานก็ได้ในสำหรับบางคนอาจจะเหมือนกับทำงานอยู่ที่เดิมมันมีความรู้สึกที่แบบอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของการงานเพราะการงานในที่เดิมอาจจะได้เงินเดือนน้อยนะครับหรืออาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยพอเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเศรษฐกิจที่แบบเหมือนกับอยู่ในช่วงของขาลงด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีอัตราเงินเฟ้อที่สูงมันเลยทำให้เงินของเราที่มีอยู่เท่าเดิมเนี่ยแต่คุณภาพของเงินมันลดน้อยถอยลงไปนะครับแต่ก่อนน่ะซื้อของราคาในราในชิ้นเดียวกันเนี่ยนะครับแต่มันเป็นราคาที่แพงขึ้นกว่าปกติดังนั้นก็คืออัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณแต่ก่อนจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ และอาจจะขึ้นได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นคืออยากจะบอกว่าทุกๆอย่างมันอาจจะมีการขึ้นราคาได้แต่อย่าตกใจนะครับอันนี้มันเป็นแค่ช่วงวิกฤตเท่านั้นเนาะหรือ เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของ recession นะนะครับก็อาจจะเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่ปกติอัตราเงินเฟ้อก็อาจจะลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนเดิมตอนนี้มันขึ้นไปสี่ถึงอาจจะเป็นเจ็ดได้อันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งเนาะประคองไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะเปลี่ยนงานนะครับหรืออาจจะมีการเดินทางไกลก็ได้เช่นกันเนาะเผยไพ่แบบนี้เลย Chariot Chariot เนี่ยแปลว่าคุณเองนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับในเรื่องของตัวตนของเราในเรื่องของการงานบางทีเราอาจจะกำลังรอคอยการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอยู่ก็อาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะไพ่ในการเริ่มต้นยังไม่ได้เกิดขึ้นระมัดระวังเพราะว่าการที่เรารอคอยการที่จะได้งานใหม่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเนาะแต่ก็มีโอกาสอยู่เพราะว่ามีไพ่แบบนี้คือสามเหรียญแปลว่าอาจจะมีโอกาสนะที่จะมีคนมา เห็นศักยภาพของเราแล้วก็ชวนเราไปทำงานได้แต่ถ้าเกิดไปสมัครงานอันนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าไพ่ของการเริ่มต้นในเรื่องของการงานยังไม่ได้ปรากฏดังนั้นใครที่อยากจะออกจากงานคุณควรจะต้องมีแผนสำรองกับการที่เราจะต้องมีรายได้อีกทางหนึ่งนะครับอย่างน้อยเป็นจ็อบพิเศษไปก็ได้เพราะว่า เราอาจจะมีเงินเก็บในก้อนหนึ่งเนาะแล้วเราก็ยังมีจ็อบพิเศษที่ยัง ช่วยประคองไปได้อันนี้ยังโอเคหรือใครที่มีงานรองรับอยู่แล้วอันนี้ก็โอเคแต่ใครที่แบบอยู่ๆอยากจะเป็นอิสระแล้วก็ออกเลยอันนี้ระมัดระวังนะครับอาจจะตกงานหรือว่าอาจจะว่างงานไปชั่วขณะหนึ่งเนาะนี่ Four of Swords เกิดขึ้นต้องอดทนต้องรอคอยนะครับหนาวเหน็บนะกับในเรื่องของภาวะความรู้สึกเพราะว่าเราอาจจะแบบออกมาผิดจังหวะทำให้เราอาจจะยังไม่มีงานรองรับอันนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ Four of Swords เนี่ยคิดอะไรทำอะไรเนี่ยต้องใช้สติในการดำเนินอาจจะช้านะครับไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหน่วงหน่วงอ๋อดาวประจำตัวของชาวราศีธนูลัคนาธนูคือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ที่เรือนพันธุจริงๆเป็นเรือนเกษตรบดีคือความมั่นคงนะในตัวตนแต่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยกำลัง ในช่วงที่อัดคลิปอยู่ในช่วงมนมนแปลว่าหยุดนิ่งพอดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังนะครับจะทำให้ทุกอย่างนั้นคือล่าช้านะครับแล้วก็ไม่เป็นใจทำให้ทุกอย่างดูแบบเย็นไปหมดเลยนะครับต้องใช้อารมณ์ความเย็นคือต้องทำสมาธิในน้ำแข็งเลยนะถึงจะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวถอยหลังเนี่ยแปลว่าโบราณอาจารย์บอกว่าควรจะต้องอยู่นิ่งๆนะครับไม่ควรจะต้อง action อะไรเลยและควรจะต้องพยายามอดทนรอคอยเพื่อให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้และใช้ในเรื่องของสติให้มากเพราะดาวแห่งสติปัญญาคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลังจึงทำให้เราเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเราก็ต้องใช้สติมากๆนะครับกับการที่เราจะต้องเหมือนกับผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้แต่มันมีเคล็ดอีกนิดหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังบางทีเราอาจจะต้องไปพึ่งคนอื่นแต่บางทีพึ่งคนอื่นก็ยากเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการช่วยเหลืออยู่แล้วอ่ามันเป็นไปหมดเลยดังนั้นชาวธนูก็อย่าเพิ่งคาดหวังแล้วกันเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้ายังไม่มีงานรองรับอย่าเพิ่งไปบางทีคุณอาจจะต้องว่างงานไปช่วงจังหวะหนึ่งถามว่านานเท่าไหร่ สามถึงสี่ เดือนเลยนะดังนั้นควรต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเนาะอาจจะต้องใช้เวลากับการเปลี่ยนแปลงไปสักพักหนึ่งถึงแม้จะอึดอัดคุณก็ต้องพยายามอดทนก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการเงินจะมาเห็นไหมครับห้าเหรียญอาจจะขาดภาวะของความที่เราอาจจะขาดสมดุลไปเพราะเราอาจจะมีการเงินที่ร่อยหรอไปเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการเงินได้เพราะการงานเราหยุดนิ่งชะงักไปแบบนั้นเป็นต้นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเราก็ควรจะต้องพยายามเก็บสะสมเงินไว้ช่วงนี้บ้างคือผมจะลงคลิปให้ก่อนคุณควรจะต้องสะสมเงินตั้งแต่ตอนนี้ไว้ก่อนอย่างในสัก สองถึงสาม เดือนเพื่อไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเงินก้อนไว้ก่อนเนาะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าแค่กินปกติยังจะไม่พอเดือนชนเดือนอยู่แล้วยังจะต้องเก็บอีกหรอ แล้วแต่ตัวคุณนะครับเพราะวาสนาใครวาสนาคนนั้นคือไพ่บอกแบบนี้เราก็ควรแค่แนะนำไปตามสิ่งที่คุณจะต้องทำเก็บได้เท่าที่เก็บนะครับนั่นคือวาสนาของคุณไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวเราเองเพราะในดวงชะตาของตัวคุณเองมันคือดวงของคุณนะครับอย่าเพิ่งหวังในสิ่งที่ใครจะมาช่วยคุณได้เพราะว่าอะไรดาวแห่ง ดาวแห่งการอุปถัมภ์เนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเขาโคจรถอยหลังอาจจะมีตัวช่วยน้อยลงนะหรือคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นซะจนแบบเหมือนกับเหนื่อยซะจนแบบหมดกำลังแล้วอะถึงจะมีคนมาช่วยคุณได้อะแบบนั้นเป็นต้นนะครับมันจะช้าดีเลย์มากอันนี้ต้องเนี่ยทำสมาธิในน้ำแข็งเนี่ยไพ่ตอบมาตรงมากเลยนะดังนั้นควรจะต้องตัดสินใจอะไรโดยใช้สติมากๆอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะอารมณ์พาไปเนี่ยบางทีแล้วสติกว่าจะได้คิดนี่คือเราก็ลำบากแล้วนะครับอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับมีจินตนาการมีความคิดมีการต่อยอดที่ดีนะจากไพ่ใบนี้เลยเจ็ดถ้วยใครทำงานครีเอทีฟนะครับใครทำงานเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดไพ่ใบเนี้ยมันยังแปลเป็นไพ่ที่เสียได้ด้วยนิดนึงก็คือตรงที่ว่าเราอาจจะมีความคิดมีความฟุ้งซ่านเยอะนิดนึงมีความเซนซิทีฟหน่อยนึงอาจจะมีโอกาสของการที่เราอาจจะต้องเลือกในบางอย่างที่ต้องใช้ในเรื่องของความคิดในการที่ต้องตกผลึกกับการเลือกในบางอย่างเพราะถ้าเกิดคุณเลือก ถูกต้องมันก็จะรุ่งแต่ถ้าคุณเลือกผิดทางมันก็อาจจะล่วงได้ดังนั้นคือคุณก็ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากแล้วตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะรุ่งได้อย่างที่บอกก็ได้นะครับดังนั้นเจ็ดถ้วยเนี่ยบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำไปโอกาสของคุณยังมีขอให้คุณทำตามที่ไพ่แนะนำแล้วก็ดวงชะตาแนะนำเป็นไกด์ไลน์แล้วคุณอาจจะมีผลลัพธ์ในทางที่ร้ายเนี่ยแต่น้อยลงนะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำตามสัญชาตญาณคุณอาจจะผิดทางก็ได้เนาะ อิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกว่ายังมีเรื่องดีอยู่ตรงที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยสนับสนุนโดยเฉพาะเพศหญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะมี ภรรยานะครับช่วยเหลือสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วหรืออาจจะเป็นมารดาของคุณนะครับคุณแม่เนี่ยอาจจะช่วยได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเพศหญิงนะครับหรือเพื่อนร่วมงานนะครับที่เป็นผู้หญิงยังจะคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กับตัวคุณได้เนาะก็อาจจะยังเหมือนมีคนมาคอยชี้แนะแนะนำแนวทางหรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลือให้กับตัวคุณก็อาจจะยังเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะอาจจะต้องเปิดใจยอมรับทุกอย่างนะครับแล้วก็อาจจะต้องปล่อยวางอย่าไปยึดติดจนเกินไปเพราะถ้าคุณคุณยึดติดเกินไปคุณก็จะทุกข์มากนะครับเพราะดาวประจำตัวนั้นถอยหลังคุณอาจจะเหมือนกับคิดอะไรทำอะไรแล้วแบบเหมือนคิดอยู่ใน วนอยู่ในอ่างนิดนึงนะครับเออแล้วดาวเสาร์ก็ถอยหลังอีกก็คือทำให้เรายิ่งซีเรียสเครียดไปใหญ่เลยนะช่วงนี้ดวงดาวจะผลักหลายดวงเลยเดี๋ยวเราก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกเหมือนไม่ได้ดังใจเพราะดาวพักเนี่ยดาวพักแปลว่าดาวถอยหลังนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยแปลว่าทุกอย่างจะค่อนข้างหนืดแล้วก็ช้าไม่เป็นใจเนาะอืม ควรบริหารจัดการทุกอย่างให้ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างดีโดยที่ไม่สะดุดนะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อาเพศชายมาอีกเนาะเพศหญิงละเพศชายก็มานะที่มาคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณก็ยังถือว่ายังมีคนที่ดีกับตัวคุณอยู่พอสมควรทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินอย่างที่บอกไปว่าระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออาจจะหมุนเงินไม่ทันเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินเดือนเท่าเดิมแต่ค่าของมันแพงขึ้นเราก็อาจจะต้องใช้เงินที่ปริมาณมากขึ้นปกติเราอาจจะเหลือเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้อาจจะไม่เหลือเก็บเลยหรืออาจจะต้องติดลบไปเอาเงิน ฝากมาใช้อีกแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นบริหารจัดการให้ดีแต่ก็ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภกับคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนได้หรือมีโอกาสในเรื่องการหมุนเงินได้พอสมควรนะครับมีไพ่เจ็ด เจ็ดเหรียญมาด้วยบางคนอาจจะมีปันผลนะใครโชคดีนะครับลงทุนในกองทุนรวม กองทุนในหุ้นนะครับก็ยังมีปันผลอันนี้ยังถือว่ายังมีกระแสเงินสดเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีก็ยังถือว่าพอประทังไปได้เนาะเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับหรือมีการเงินที่ยังพอประคับประคองไปในแนวทิศทางที่ดีได้นะครับยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มของการเงินที่ยังพอไปได้แต่ก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้าง การลงทุนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะสามใบเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสถูกรางวัลนะครับค่อนข้างเป็นรางวัลที่ใหญ่พอสมควรนะวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่ามีโอกาสถูกรางวัลเนาะสิบถ้วยแปลว่าดีต่อใจนะครับมีความ happy ending มีความ happy นะครับในเรื่องของการเงินที่ดีวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมีโอกาสจะได้เงินก้อนเหมือนกันเนาะ The Judgment แปลว่าอาจจะมีโชคแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวแต่ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่าอยู่ในบรรทัดฐานของการที่ตัวคุณเองต้องรับความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับเพราะบางทีแล้วเนี่ยความเสี่ยงของคุณเนี่ยมันน้อยมันมากแล้วแต่บุคคลอย่า all in อย่าเทหน้าตักไม่ใช่เห็นว่าไพ่ดีทุกใบแล้วคุณจัดเต็มเลยแบบนั้นเป็นต้นไม่ใช่นะครับสมมติคุณมี เงินอยู่จำนวนหนึ่งคุณควรจะต้องแบ่งลงทุนเนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่งั้นคุณจะ หมายถึงว่าคุณอาจจะติดขัดไปสำหรับเงินก้อนนะดังนั้นคุณควรจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้นิดหนึ่งนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีควรจะต้องเก็บเงินและออมเงินสักนิดหนึ่งนะหรือแม้กระทั่งการลงทุนเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีคุณก็ต้องทยอยลงทุนไปเรื่อยๆอย่าลงทุนเยอะจนเกินไปพยายามเก็บเงินสดไว้เยอะๆนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ